และตื่นมากลางดึกกูได้ยินเสียงครวญครางเหมือนกับใครสวดมนต์เอาล่ะมีไปสอบสวนดีไหม จัดไปไหนเราไปดูดิประตูก็แง้ม เสียงมาจากห้องโรบินประตูก็แง้มอยู่เล็กน้อยแล้วก็มีเสียงของเขาอยู่ข้างในโรบินแล้วก็ได้เปิดประตูเล็กน้อยโอ้ my god โรบินทำอะไรไปนะไอ้ตายเถอะโรบิน เขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบโยคะนะผู้ชมโยคะท่าโยคะคุณผู้ชมจำได้ไหมมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆผมจะเล่าเหตุการณ์ให้สั้นๆนะครับโรบินโดนกล้วยจิ้มตูด เฮ้ยพวกนายกดไลค์กันหรือยังล่ะกดด้วยนะใครที่มาใหม่ลืมกด sub ด้วยเฮ้ยเพ้อฝันเกี่ยวกับโรบินยังไงวะเดินเข้าไปหาโรบินเฮ้ย Thanom เราหลับตาและจินตนาการโรบินที่สวมผ้ากันเปื้อนในห้องครัวเฮ้ย Thanom วันนี้คุณทำงานหนักมากให้สาวน่ารักของคุณทำอาหารเย็นให้ไหมคืนนี้โอ้โอ้โรบินฉันจะทำให้คุณมีสิ่งพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะฉันจะทำให้มันมั่นใจว่าอร่อยและถูกโภชนาการมิลเชคสูตรพิเศษของฉันมีโปรตีนเยอะมากว่าโปรตีนชนิดไหนอะชนิดที่ดีที่สุดเดี๋ยวนี่คืออนาคตที่เป็นไปได้เลยฉันรอแทบไม่ไหวแล้วฮันนีมูนของเราฉันมีแผนหลายอย่างสำหรับคุณฉันจะดูแลสามีอย่างดีฉันสัญญา สามีแล้วเราจะได้แต่งงานกันในอนาคตเลยการมองเห็นของฉัน ก็แฟดเป็นสีขาว มันเกิดอะไรขึ้น โรบินนอนอยู่ตรงนั้นช่างสวยงามเหลือเกิน โง่เอ้ยนี่คุณเป็นสามีฉันแล้วนะฉันรออยู่ไม่นะตัวเขาปกคลุมไปด้วยกลีบดอกกุหลาบคุณสามารถทำทุกอย่างที่ฉันอะไรวะคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการ เยซู ทำให้โรบินเป็นมิลเชคแบบพิเศษ คืออะไรวะไอ้โรบินฉันกำลังคิดจะทำมิลเชคสูตรพิเศษอยู่อ่ะโอ้ฟังดูน่าสนุกคุณกำลังทำมิลเชคแบบไหนเหรอ เป็นสูตรลับเฉพาะ <laughs> ฉันสัญญาว่าคุณจะชอบมันโอ้ยฉันรอไม่ไหวแล้วมิลเชคนี้อยากให้คุณไปที่ห้องคุณก่อนโอเค พอเมื่อไหร่ก็บอกฉันด้วย แล้วจากนั้นเขาก็ไปที่ห้องของเขา แล้วก็กูมิลเชคโอ้ยเรากำลังมิลเชคปั่นนมอยู่ครับจังหวะนี้ให้ตายเถอะโรบินมิลเชครัวมากเลยกูมิลเชคเชคเชคเรียบร้อยฮะสูตรพิเศษ เรียบร้อยแล้วโรบิน มิลเชคของคุณได้ที่แล้วโอ้มันดูอร่อยมากเลย น้องกินมิลเชคอร่อยไหมมันหวานจริงๆเค็มนิดเนื้อสีค่อนข้างข้นมากๆแต่เราชอบนะฉันควรจะไปนอนแล้ว แต่ทำไม มันหนังจะเปิดอยู่นะแต่จอมันดำสนิทแปลกแฮะนี่ฉันเผลอปิดเสียงหรืออะไรเนี่ยจากนั้นก็มีเสียงสัญญาณรบกวนแล้วทีวีก็ขาวขึ้นครับเอ้ยอะไรวะก็เลยลองเปิดปิดด้วยรีโมททีวีแต่มันไม่ทำงานมันเกิดบ้าอะไรขึ้นจากนั้นก็มี ผีน้อยอยู่ตรงหน้าทีวี อะไรคุณเป็นใคร ทันใดนั้นผมมันก็ล้มตัวลงบนโต๊ะกาแฟตรงหน้าฉัน แล้วดูเหมือนว่าโรบินเหรอเล่นตลกอะไรฉันไม่ตลกนะ ชิต ชิตชิตชิตในชั่วโมงนี้มันได้ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าฉัน โอ้ยแก๊ปฟูดมา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคุณต้องการอะไรอยากจะผลักเราวิ่งหนีจริงๆแต่ฉันกลับตัวแข็งและกลัวไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่จะกรีดแล้วก็ทำไม่ได้ความพยายามสุดท้ายก็คือพยายามหลับตาแต่นี่อาจจะเป็นฝันก็ได้นะขอให้เป็นความฝันขอให้เป็นความฝันนะโปรด เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยลืมตังขึ้นมาแล้วไอ้ มันได้ ฝ่ายผมเขามึงก็เหมือนกับโรบินทุกประการเลยโอ้เช่นเช่นเช่น น้ำแตก โอ้ย ส่งไม่นี่ครับ ใช่ บางทีฉันก็จะเชิญเขามาดีกว่า เอ้ยโรบิน สงสัยว่าถ้าจะฉันไม่ได้เปิดประตูแบบเคาะประตูท่านนั้นก็เห็นโรบินอยู่กับแท่ง Thanom ฉันเป็นเกย์ไอคนดูก็เป็นเกย์ <laughs> ต้องการเธอจริงๆเหรอแน่นอนสุดสวยฉันไม่ใช่คนงี่เง่านะขึ้นไปบนเตียง ฮะ ขึ้นไปสิ โอ้ยแล้วขึ้นไปบนเตียงนะครับดูร่างกายฉันแทบจะแข็งตัวตกใจกับพฤติกรรมของโรบิน เฮ้ย เซ็นเซอร์พร้อมทุกอย่างพร้อมไฟพร้อมสตาร์ท โรบินกูเป็นอะไร ฉันไม่เคย ดื่มมิลค์เชคมาก่อน แต่ฉันก็ได้ฝึก มาอย่างช่ำชอง โรบินน้ำตาไหลน้ำตาไหลเพราะอะไรเบนโอ้ย ไม่ไหวแล้ว ได้โปรดมึงยังต่ออีกเลยนะน่ารักก็พอแล้วปะมีรูก็พอโอ้ยตักเอาไป coming อ่ะเอาไป coming อ่ะกู สมบูรณ์แบบ โอ้ยมันยังเอาต่ออีกเลย ฉันคิดว่าฉันตกหลุมรักนายเขาแล้วสิ ฉันจะเกาะติดหรือน่ารำคาญเกินไปหรือเปล่าติดตามคุณไม่ทันคุ้มค่าแล้วโรบิน ลูกออนของคุณมีคุณค่ามันคือเหี้ยเราเนี่ยโอ้ยฉันมีฉากโปรดให้คุณได้ดูด้วยแหละโอ้ชิต จากนั้นเขาก็ได้เปิดหนังให้ผมดู My God โอ้ศาสตราจารย์มันใหญ่มากใช่แล้วเฮ้อได้รับการฉีดความรู้ด้วยเมล็ดพันธุ์ของฉันแม่งเอ้ยพากูดูหนัง ไอ้สิ่งประดิษฐ์ของหนุ่มน้อยนี่คืออะไรวะ เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้นี่กูเก็บสติกเกอร์มานานเนิ่นนานนี่คือเป็นเพราะสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอผู้สร้างไหนดูซิว่าเราซื้อของขวัญอะไรให้บ้าคือตอนนี้เราซื้อได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มันมาใหม่แล้วว่ะมันคืออะไรวะ ดูเหมือนว่าโรบินกำลังหยิบขนมอยู่ในห้องครัวให้ตายเถอะดูเซ็กซี่มากโอ้ยจากนั้นฉันก็ค่อย โชว์คิงแล้วก็เริ่มถือใช้โอ้ my god ซีดในห้องครัว โอ้ยซีดในห้องครัวโอ้ย บางทีฉันอาจจะทำนะอีถ้าอย่างนั้นก็แสดงให้ผมเห็นเลยว่าคุณจะทำอะไรกันแน่ My Shadow See the world ภารกิจกูนี่มันช่างหนึกหนักจริงๆเลยว่ะ สองรอบเป็นไงล่ะ ไหนดูห้องน้ำครับดูห้องน้ำผมจะบรรยายให้ทุกคนได้ดูนะครับทุยบรรยายให้ทุกคนได้ฟังว่าห้องน้ำนั้นเกิดอะไรขึ้นโอ้ชิตอาบน้ำดูต่อไปได้เฮ้ยมันให้เข้าห้องน้ำว่ะมันเข้าห้องน้ำไปโรบินอ้าวเปิดประตูอยู่เหรอนี่กำลังดูอยู่เหรอเนี่ยเอาล่ะอย่าให้ฉันรอนานมาสิมาโง่ <laughs> จากนั้นผมก็ได้ <laughs> เช็คโค้ดเอาแล้วก็โดดเข้าไปในห้องน้ำอะไรเนี่ย ว้าว โอ้โหโคตรจะอูมเลยอ่ะเอ้ยหน้าอกหน้าใจของคุณมันบล่มคนหรือคุณดี โอเคผมไปฟาร์มตังมาเสร็จแล้วผมจะเหมาให้หมดร้านเลยแล้วกัน <laughs> บัตรปลั๊กนี่คืออะไรวะอันนี้คืออะไรอ่ะรีโมทเหรอฮะ เฮ้ย รีโมทเราทำอะไรสักอย่างกันเถอะพาฉันไปทำให้ฉันเป็นของคุณทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันปลอดภัยทำให้ฉันรู้สึกรัก ว่าลงเขาเตียงนี่เราเขามันรักมันเอากันอีกแล้วครับผู้ชม ชิต ชิต ฉันโอบแขนเขา และกอดอย่างใกล้ชิดไม่รู้จะตอบยังไงดีราตรีสวัสดิ์นะโรบินราตรีสวัสดิ์ฮีโร่ของฉัน3 ปีผ่านไปประตูได้เปิดออกดังเอียด เฮ้ย เฮ้ยมันยังอยู่เหรอวะไอ้ตรงนั้นอะคุณมาสายนะอาหารเย็นจะเย็นหมดถ้าไม่กินตอนนี้โทษทีสายไปหน่อยอะพอดีไปแก้ไขโค้ดนิดนึงอะวินาทีสุดท้ายเลยนะเอ้ยเกมของฉันก็ใกล้จะวาง ในสัปดาห์หน้าแล้วสตูดิโอก็ทำงานเหนื่อยมากเฮ้ยดีใจจังแต่คุณก็ควรที่จะกินนะฉันไม่ใช่ทาสทำอาหารนะ <laughs> เอาละเอาละจากนั้นก็ อี เอ้าเฮียนะมึงบอกกินข้าวไอ้สัสขอโทษเด้ออามาไนมันเกินควบคุมไปแล้ว เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะฉันรู้สึกมีความสุขบน เฮ้ยฉันค่อยๆลืมตาแล้วเพราะว่าโรบินกำลังเป่าฉันอยู่ โรบินทำอะไร เดี๋ยวนะ โอ้ยตาก็เปล่งประกายแล้วก็กระจกมาที่ฉันอย่างเย้ายวน โรบิน ทำอะไร คุณหมายความว่ายังไง โอ้ยก่อน ต้องการอะไรฉันต้องการคุณไงเจ้าโง่หัวใจผมเริ่มตึกตักตึกตักคุณกำลังพูดเรื่องอะไร แค่สนุกไปกับมันก็พอรู้สึกดีใช่ไหมล่ะแล้วโรบิน หยุด ใช่ จะหยุดเอาแล้วกูพูดว่าอย่าหยุดโอ้ยน้ำปีจะแตก โอ้ยอย่าหยุดโรบินโอ้ยทำต่อไปโอ้ย โอ้ เอาบาตา ก ในที่สุดฉันก็ปล่อยความเป็นชายใส่ปากโรบินไปแล้ว